นี่ มันบด สวยเลย เมื่อวานเป็นไหน ไปกินอยู่แต่กินก้อยครับไม่ได้กินแบบนี้ สวัสดีครับพี่น้องป้องไป ผมบ่าวจาครับ วันนี้ออกฉายเดียวตลอดช่วงนี้ครับ ขอมาโดนแล้วครับสำหรับ ปลานิลครับเดี๋ยวปลาคอนะครับ วันนี้ก็ทักทายพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่ บ่กินดิบนะครับบ่กินดิบครับบางทีเขามาเบิ่งผมแล้วตอนเห็นผมกินสุกแล้ว มากดติดตาม ผมต้องขอบอกว่าผมอ่ะมันเป็น สายโหด กินเพื่อการบันเทิงนะครับ ถ้าแยกแยะออกไปก็สิว่าเฮาเออ มากิน โชว์ครับ เพื่อสร้างรายได้ทางช่อง YouTube นะครับเพื่อมีเงินใส่น้ำแน่ครับเฮาก็กินเป็นปกตินะครับ เฮ็ดหยังก็เพื่อเงินนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งครับ เบิ่งแล้วถูกใจ หรือว่าซื่อๆหรือว่าพอใจก็ก็มันเป็น มันเป็นสิทธิส่วนตัวนะครับ วาซาบิครับ ตัดตัดข้าวนะครับ ใส่อีกหน่อยครับ นี่ครับบีบีลงหน่อย เพื่อให้มันเข้าเข้มข้นนะครับ บ่พอ ใส่กัน บีเข้ากันกัน แจ่วซีฟู้ดวาซาบิ นะครับ ซื้อๆหน่อยครับมื้อนี้ไปถ่ายคลิปไอ้บ้านบ้านแหเบิดมื้อครับ ไปเบิ่งพันบ้านแหครับเป็นสูบหวยบ้านแหออกไป ทำคลิปอยู่ทุ่งครับ เพื่อความบันเทิงของพี่น้องครับ ครับ ขออยากใส่ไม้ตะเกียบ นะครับ นี่ มันบด สวยเลย เพิ่งว่ามันเป็นไหน ไปกินอยู่แต่กินก้อยครับไม่ได้กินแบบนี้ อันนี้เป็น ขึ้นใจ เข้ากัน นะครับพี่น้อง ได้คำหนึ่ง บางคนก็ชอบลวกนะครับ ลวกก็ได้ ครับเราจะมัก อืม เรียกว่าตัว ของแท้ตัวนี้ ครับ วาซาบิ ตัวนี้ แซ่อยู่ครับ แซ่อยู่ ถือว่าคักยุ่นนะ มาครับพี่น้อง ผู้ใดอยากกินน้ำกัน ผมไม่ได้แซ่โซดากับเบียร์ครับใส่เลยครับ มันโดนผล อืม วาซาบิคือดังซิบๆได้ป่ะ เผ็ดวาซาบิเหรอมันครับผักกาดญี่ปุ่นครับ ผมว่าโดนนะครับ ขอมาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว ผมไม่เห็นไหนจ้ะ ผมจะจ่ายการบ้านอยู่นะครับ สำหรับสายดิบสายหัวที่ผมพอกินได้นะครับ อืม พอกินได้กินครับ กินแซ่บบ่ครับจะกินพิสดารทั้งหลาย ตับไก่ที่นึงกินไปแล้ว จะ ขอกันมากก็จะเกิดปัญหา เลยว่าเออ เขาบอกกินยังไงกินนั่นสิ เขาบอกกินรถถังไงกินเดียว <laughs> คำมาครับมันอยู่กับบ่ค่อยพ่อบ้าวซาเพราะผมกับมิจะไป สภาพของบ้าวซาเนี่ยออกพื้นที่บ่ได้นะครับ ออกไปแล้วเป็นภาระ ผมเลยบ่ได้เลยบ่ได้ออกไปนำ เพราะว่ามันนี่ทำให้เราเสียจังหวะครับจังนี้ว่าเมืองใช้เดียวกัน นั่งอยู่เฮ็ดคลิปอิหยังก็หลายอย่าง ไปล่ะ จวดครับ มาครับมา นี่ก็กินให้เบิ้งนะครับอืม แบบเนี้ย ขอมาโดนแล้ว แต่ว่าผมมาจัดให้เทีย นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่เบิ้งกันนะครับ อันนี้อันนี้เราเนี่ย กินได้หลายอย่างอยู่ครับ ผมก็บ่อยากไปบอกงี้ว่ากินนั่นกินนี่ได้หรอกครับ แต่มันกินได้อีหลีครับ มันค่อนข้างที่ มันทำให้เราเอ่อ มองแมงเนี่ยกินตามฟินตามอารมณ์นะครับ อืม เมื่อกินได้ วาซาบิ ขึ้นครับครับ เสียบ ขึ้นจมูกตลอดเลย ถ้าพูดว่ากินเนี่ยก็ลวกนะครับเอาจุ่มน้ำร้อน ลวก ก็ดีแบบลวกน้อยๆเราไม่กินสินะครับ แต่นี่สดครับ สดแท้ ถามว่าไม่ ก็บ่กินโดนๆเนี่ย เพราะว่าผมว่า มันกินเลยไปสิบนาทีไปเนี่ยมันนี่โดนเกินไปนะครับ คนที่มาเบิ่งกันนะครับ กินเบิ่งกันนี่โดนเติบกว่าจะเบิ่งกันเนี่ยครับ อันนี้เส้นมันยังแดงๆอยู่เลยครับเห็นปะ หลายคนถามว่าตาผมเองคือเป็นตาข้างนี้คือลอยๆนะครับ เดี๋ยวจะว่าตาหลีตาหยังที่ผมไม่ได้ตาหลีนะครับ อันนี้คือตาผมหลดตำกัน ประสาทเสีย ประสาทตาเหรอเสีย ครับ ช่วงเรียนปริญญาตรีครับ ไปเที่ยวยามคืน มาประมาณตีห้าใกล้แจ้งแล้วขี่รถเจ้าของมาค่อยๆพวกรับส่งของสินค้ามาจะ สิไปเอาของ เขาแล่นด้วยความเร็วมาเป็นกลุ่มนะครับสี่ห้าหกคัน เขาแซงกันมามันเป็นหลุมผมหลบหลุมหน่อยหนึ่งเจ้านี่เขาหลบหลุมมาฟังพี่เลยบัดนี้ เขาชิดซ้ายแล้วนะครับ ที่นี่หลุมมันอยู่ไอ้ฝั่งทางซ้ายเขาแซงผมมาเขาแล่นมาขอบตามผมเลย ตามหัวฝั่งนี้ครับ ได้ตาเป็นจังซี่ครับ นะครับแกล้งพี่น้องฟังครับสำหรับผู้ที่สงสัยว่าตาผมเป็นคือลอยๆครับเวลาจ้องไอ้กล้องจังซี่นะครับ บ่ได้พิการมาแต่กำเนิดนะครับ เพิ่งเป็น นี่ครับ คำสุดท้าย ส่งทางครับ ถือว่าทักทายกันครับ พี่น้องพวงไป คิดฮอดบ่าวซาอยู่แต่ว่ามันค่ำผมบ่ได้ไปเอิ้นเลาครับ เจอไหมครับแล้ววันนี้สวัสดีครับ